ได้เลยผลประโยชน์มันมหาศาลมากโดยเฉพาะช่วงต้นปี จริงๆมันเป็นการต่อเนื่องมาจากปลายปีหกหกนะครับ
อืม
คราวนี้ กรณีของการเงิน การเงินค่อนข้างโดดเด่นมาก แอนหมื่นศรีชี้ดวง
แอนหมื่นสีชี้ดว ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ จัดอันดับราศีดวงดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีธนูค่ะ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอน อาจารย์หมื่น อาจารย์ศรีต้อนรับปีใหม่ปี หกเจ็ด นี้นะคะ สามารถทักไปขอคิวที่แอดมินเราได้ค่ะ ตามลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ
ชาวราศีธนูนะครับ ถูกจัดอันดับไว้ที่ลำดับที่ สิบเอ็ด ครับ คือเรื่องลำดับเนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแต่ละราศีก็มีจังหวะบวกจังหวะลบจังหวะดีจังหวะต้องระวังนะครับ
อืม อืม
มาเรื่องโดดเด่นของชาวราศีธนูก่อน
อืม
โดยเฉพาะช่วงต้นปีเนี่ยโดดเด่นมากนะครับ
ค่ะ
โปรเจกต์โครงการงานใหญ่ๆนะครับ การเข้าสังคมใหญ่ๆ
ครับ
การพบเจอกับผู้คนนะครับ โดยเฉพาะแบบเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนมาก เอาโปรเจกต์โครงการก่อน โปรเจกต์โครงการโดยเฉพาะถ้าเป็นโปรเจกต์โครงการที่อยู่ในรูปแบบของครอบครัว หรือว่าทำร่วมกับครอบครัว หรือว่าไปบริหารจัดการกับ กลุ่มบุคคลนะครับ ที่เป็นครอบครัว
ค่ะ
ก็คือครอบครัวเขาทำธุรกิจอยู่แล้วเราไปจอยไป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 อิงกับเขาเนี่ย มันค่อนข้าง มีผลแล้วว่าเกิดผลค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่คราวนี้ ในกรณีของโปรเจกต์โครงการที่เราต้องไปจอยกับใครแบบตัวต่อตัว ถ้าไปจอยกับคนต่างเพศบางทีมันก็อาจจะมีมีเหตุผลอย่างอื่นแอบแฝงเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเตือนนะครับแต่ถ้าการไปจอยไปดิวธุรกิจกับคนเพศเดียวกันบอกได้เลยผลประโยชน์มันมหาศาลมากโดยเฉพาะช่วงต้นปี
อืม
จริงๆมันเป็นการต่อเนื่องมาจากปลายปีหกหกนะครับ
อืม
คราวนี้ กรณีของการเงิน การเงินค่อนข้างโดดเด่นมาก แต่ว่ามันก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายกับการเดินทางเนี่ยค่อนข้างสูง แต่ว่าชาวราศีธนูเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ การลงทุนที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับความเสียหายของคนอื่น หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ปรึกษาหรือว่างานเก่าๆ งานมือสอง งานเสียหายต่างๆ งานแก้ปัญหาต่างๆ
อืม
อันนี้ค่อนข้างเห็นผลชัดเจน
อืม
ต่อให้ไม่เกิดเป็นตัวเงินก็เกิดเป็นชื่อเสียงค่อนข้างชัดเจนในช่วงต้นปีนะครับ
อืม
แต่ว่า พอกลางปีไปแล้วมันอาจจะมีเรื่องระมัดระวังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเตือนกันนะครับ
อืม เรื่องที่โดดเด่นของชาวราศีธนูนะคะ
อืม
อันดับแรกค่ะ ชาวราศีธนูมีเกณฑ์จะได้ทำงานที่เป็นงานงานใหม่ๆ งานที่คุณอยากทำนะคะ แล้วก็ได้เริ่มทำตั้งแต่ริเริ่มเริ่มต้น
อืม
หรือชาวราศีธนูเนี่ยอีกอย่างหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น แต่มีความสุขกับการทำงานมากขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวเองอะเลือกอยากจะทำแบบนั้น
อืม
หรือมีความสนใจอยากจะทำอะไรใหม่ๆ มีความสนใจอยากจะทำอะไรที่มันง่ายๆมากยิ่งขึ้น ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วก็ชาวธนูค่ะ เรื่องโดดเด่นเขาบอกว่าชาวธนูจะไม่ค่อยอยากจะรับฟังอะไรที่มันเป็น toxic อะไรที่ฟังแล้วมันจะสูญเสียกำลังใจ อะไรที่ฟังแล้วมันจะบั่นทอนจิตใจ
อืม
ชาวธนูจะรู้สึกไม่ชอบ
อืม
เลย เป็นปีที่เรื่องของความรู้สึกก็คือแบบมีเกณฑ์ที่ชาวธนูช่วงนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปีได้ยินอะไรแล้วสีหน้าจะชัดเจนว่าไม่อยากฟัง
อืม อืมครับ
อืม แล้วได้ยินอะไรที่ไม่ถูกหูมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะพูดไปเลย อันนี้เป็นเรื่องที่โดดเด่นคือหนึ่งคุณรู้ว่าอะไรที่มันไม่ถูกหูอะไรที่ไม่อยากฟัง คุณอยากจะมีความสุขกับตัวคุณเอง แต่ขอติงระมัดระวังไว้นิดนึงว่าระมัดระวังอารมณ์ด้วยนะจ๊ะ อืม
มันจะสื่อออกมาทางสีหน้าท่าทางและก็คำพูดอย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ชาวธนูค่ะ
อืม
ความชัดเจนจะอยู่ที่ว่าชาวธนูในปีที่ผ่านมาคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เขาจะทำเงินได้มากพอสมควร เป็นคนที่ทำเงินทำรายได้ได้มาก
อืม
หรือว่าเป็นคนที่ ทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็น เป็นเงินเป็นรายได้นะ แต่ว่าการเป็นเงินเป็นรายได้ตรงนี้มันมีคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์กับตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน อาทิเช่นคุณทำธุรกิจอะไรอยู่ก็มีคนอยากจะทำแบบนี้ด้วยเหมือนกันเห็นคุณทำแล้วก็อยากทำบ้าง
อืม
เห็นคุณทำแล้วก็อยากร่วมด้วย
อืม
แต่อยากร่วมเพราะว่าอยากมีแบบคุณ
อืม อืม
มีเกณฑ์ที่เรื่องที่โดดเด่นคือคุณจะได้เห็นคนคนนั้นจ้ะ
อืมก็คือคู่แข่งเปิดตัวว่างั้น
อืม
ครับ
แล้วก็ได้เดินทางต่างชาติต่างประเทศนะคะ ได้เดินทางต่างชาติต่างประเทศหรือไพ่แนะนำว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสดชื่นสดใสอะไรเลย เดินทางต่างชาติต่างประเทศเถิด เดินทางได้ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางโดยที่ไม่ได้อยู่ในแพลนด้วยนะจ๊ะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะ แอนมองว่าชาวธนูคืออยากใช้ชีวิตแบบอยากอยู่กับตัวเองอ่ะอยากอยู่กับความชอบ
อืม
อยากอยู่แค่นี้ อยากทำแค่นี้ จะอารมณ์ชาวธนูจะเป็นแบบนั้นค่ะ
คราวนี้มาในเรื่องของเรื่องที่ต้องระมัดระวังบ้างนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ชาวราศีธนูต้องระมัดระวังหรือว่าควบคุมอารมณ์มากเป็นพิเศษ
อืม
มันมีเหตุที่จะ ป่วนกวนยังไงให้หัวร้อน
อืม
บ่อยๆนะครับ มันมีเหตุอะไรที่มากระทบให้เราต้อง ปี๊ดได้ง่ายๆนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือในเรื่องของอารมณ์ของคนรอบตัว
อืม
หรือความรู้สึกไม่พอใจของชาวราศีธนูที่เกิดกับคนรอบตัว ปัจจัยที่สองมาจากครอบครัวนะครับ
อืม
ปัญหาของครอบครัวมันจะกวนใจชาวราศีธนูมากพอสมควรนะครับ
อืม
ส่วนในเรื่องของอารมณ์ของชาวราศีธนูมันอย่างที่บอกครับว่ามันมีโอกาสที่จะถูกกระทบกระทั่งจากปัจจัยแวดล้อมได้ง่าย ตัวเราเองมันจะมีความรู้สึกว่ามัน control ตัวเองไม่ค่อยได้นิดนึงนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไป
อืม
คราวนี้มันมีอีกเหตุปัจจัยหนึ่งนะครับ ตั้งแต่พฤษภาหกเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยนับไปหนึ่งปีเนี่ยการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือว่าผิดครรลองคลองธรรมเนี่ยมันจะเข้าใกล้ตัวชาวราศีธนูมาเรื่อยๆ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ทำไม่ว่าจะเป็นงานริเริ่มงานบุกเบิกงานแก้ไขงานของเก่าของมือสองอะไรที่ผมว่าไปในเบื้องต้น
อืม
พอผ่านเดือนพฤษภาไปแล้วเนี่ยขอให้อยู่ในพื้นฐานของความถูกต้องและก็ความเชื่อมั่นในความสุจริตใจในเบื้องต้น เพราะผมเชื่อว่าธรรมชาติชาวราศีธนูเป็นคนค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ตรงพอสมควร
อืม
แต่ด้วยปัจจัยที่มันจะดึงให้เราเขวให้เราเป๋เนี่ยมันอาจจะดูสวยหรูหรือว่ามันอาจจะดูโดดเด่นในช่วงแรกๆแต่ถ้าเราเผลอไผลหรือว่าคล้อยตามไปกับมัน
อืม
มันจะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียหรือว่ามัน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 จะเป็นตราอะไรบางอย่างติดตัวเราอ่ะไปตลอด
อืม
มันจะแก้ไขอะไรไม่ได้
อืม ส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังในมุมไพ่ค่ะ สายสื่อสายโซเชียลนะคะ ที่อยู่ในโซเชียลทั้งหลายค่ะ ไม่ว่าจะ อินสตาแกรม เฟซบุ๊ก คนที่ทำงานในสื่อทั้งหมดนะคะ ให้ระมัดระวังค่ะ การที่ทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาหรือการทำอะไรต่อหน้าสื่อ ต่อหน้าสื่อให้ระมัดระวังไว้ให้มากค่ะ เพราะว่า
อืมครับ
ตามหน้าไพ่แล้วเขาบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเพ่งเล็งอยู่
อืม
หรือว่าคนที่ทำงานกับสื่ออะ อย่างเช่นดารานักร้องนักแสดงคนจัดรายการคนที่ทำงานตามช่องทางทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ แพลตฟอร์มวิทยุโทรทัศน์ทั้งหมด
อืม
มีคนจ้องคุณอยู่แล้วก็การที่คุณจะมีปัญหากับเขาคือมีปัญหาเรื่องปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง
อืม
อืม
มันก็จะลามไปเรื่องของชื่อเสียงได้
ใช่
ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งค่ะ ชาวธนูมีเกณฑ์ทำงานกับคนหลากหลายนะคะ แล้วก็การทำงานกับคนหลากหลายไพ่บอกว่ายิ่งหลากหลายมาก
อืม
ยิ่งจะต้องจัดแจงให้ดีมากๆ
อืมครับ
ยิ่งหลากหลายมาก ยิ่งจะต้องระมัดระวังให้มากค่ะ
อืม
อ่ะ ระมัดระวังในที่นี้ระมัดระวังคำพูดค่ะ คำพูดการสัญญิงสัญญาอะไรกับใครเอกสารสัญญาต่างๆ ต้องระมัดระวังให้หมดนะคะ การที่คุณไปสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจอะไรไว้กับใครเราก็ต้องทำให้ได้แบบนั้น
ครับ
หรือว่า อันนี้เอามุมแรกก่อน ชาวธนูที่ไปสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจอะไรกับใครไว้ แล้วคุณเนี่ยปล่อยปละละเลยอ่ะ อยากจะทำตามใจของตนเองทำให้สุดท้ายแล้วอ่ะมันเกิดปัญหา
อืม อืม
กับชาวธนูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชาวธนูที่ได้แบบรับปากอะไรใครไว้แล้ว
อืม
แล้วคนที่เขารับปากกับคุณไว้อ่ะ เขาทำไม่ได้แบบนั้นน่ะ ทำให้ตัวคุณเองอ่ะไม่สบายใจ
อืม
ถ้าชาวธนูเป็นแบบนี้อยู่หรือได้เจอเรื่องราวแบบนี้ในช่วงปีหกเจ็ดนี้นะคะ แนะนำว่าการหาคนให้คำปรึกษาให้คำแนะนำจะดีที่สุด
อืม
การที่คุณจะแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองเนี่ย บางทีมันแก้ไขด้วยตนเองได้ไม่หมด
อืมครับ
มันต้องมีคนให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ เขาจะให้ทางเลือกในหลายๆทางกับคุณ หรือถ้าคุณมีปัญหาอะไรกับใครในเรื่องของสัญญิงสัญญาให้พูดคุยกันเลย แล้วหาทางออกร่วมกัน
อืม
ซึ่งทางออกเนี่ยตามหน้าไพ่ไม่ใช่ทางเดียว เราก็ต้องไปเลือกอีกทีหนึ่ง
อ่ะครับคราวนี้มาในเรื่องของสายมูบ้าง
อืม
นะครับ
สายมูเตลูขอพรเรื่องอะไรดีขอหนึ่งใบสองใบค่ะ สายมูเตลูขอพรเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุเพศภัย
อืม
การทำบุญก็ทำบุญกับแผนกที่เป็นแผนกดูแลผ่าตัดอุบัติเหตุโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลที่ช่วยเหลือผู้ป่วยที่แบบยากไร้ในทำนองนั้นค่ะ
อืมครับ
แล้วก็อีกอย่างเนี่ยชาวธนูในตลอดทั้งปีนะคะ ทำบุญอะไรไปก็ตามให้เน้นการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลการขอขมานกรรมที่เป็นการขอขมานกรรมผ่านการกรวดน้ำเพื่อแบบเออสำนึกแล้วนะการทำอันนี้ขอให้ส่งถึงแก่บิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายแหละค่ะ
โอเคในมุมโหราศาสตร์นะครับจะแนะนำชาวราศีธนูให้ทำบุญเกี่ยวกับความตายต่างๆทำบุญโลงศพนะครับเอ่อเติมน้ำมันตะเกียงไหว้ปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับแล้วก็
อืม
มูกับเทพเด็กๆกุมารต่างๆนะครับ
อืม
เกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภแล้วก็โปรเจกต์โครงการ
อืม
ต่างๆสุดท้ายเลยมูเกี่ยวกับพญานาค นะครับมูเกี่ยวกับพญานาคเพื่อความมั่นคงแล้วก็ความปลอดภัยเกี่ยวกับการเดินทาง
อืม
นะครับ
ก็ขออวยพรชาวราศีธนูตลอดทั้งปีนะคะ ให้มีแต่ความราบรื่นสดใสค่ะ
อืมครับ
ให้มีแต่เรื่องราวที่สบายใจนะคะ ใครที่เป็นศัตรูก็ขอให้แพ้ภัยค่ะ
ครับ ขอให้ชาวราศีธนูเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของทั้งมนุษย์และก็เทวดาหยิบจับอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ